สวัสดีครับ ศิษยานุศิษย์ของหลวงตาบุญชื่น ปัญญาวุฒโธ และผู้ชม ช่องสม A2M นะครับ เรามาอัปเดต กันตอนเย็นอีกนะครับ หลังจากเมื่อช่วงเช้า หลวงตาบุญชื่นได้ บิณฑบาตที่ บ้านนาโนนนะครับ ตำบลบึงกาฬอำเภอบึงกาฬนะครับจังหวัด บึงกาฬ จากเมื่อเช้านี้อยู่ตำบล ในตัวเมืองนะครับตำบลบึงกาฬ แล้วหลวงตาก็ได้จาริกธุดงค์มาบนถนน เส้นบึงกาฬปากคาดที่จะไปทะลุ จังหวัดหนองคายนะครับ ซึ่งตลอดระยะทางก็ผ่านที่สำคัญสำคัญต่างๆทุกที่ก็มีประชาชน มารอรับ หลวงตากราบไหว้หลวงตาตลอดเส้นทางนะครับ ซึ่ง ขณะนี้หลวงตาบุญชื่นก็ได้ มาถึงตำบล ไคสีนะครับณบริเวณนี้ก็คือหน้าโรงเรียน ไคสี ในตำบลไคสีอำเภอบึงกาฬนะครับ จังหวัดบึงกาฬ เราจะเห็นว่า วันนี้หลวงตายังเดินอยู่ในอำเภอบึงกาฬนะครับ ระหว่างตำบลบึงกาฬมาตำบลไคสี ซึ่งเป็นระยะทางที่มันไกลอ่ะในอำเภอก็เดินคาดว่าหลวงตาพรุ่งนี้ก็จะน่าจะเดินในอำเภอ บึงกาฬนี่อีกวันหนึ่งอ่ะ หรือว่าจะไปถึง อำเภอปากคาดก็คอยชมกันนะครับ จากตำบลไคสีไป เข้าอำเภอ ปากคาด ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่านะครับก็คอยติดตามกันไว้ช่องสม ATM นะครับเราจะมาอัปเดตให้ชมกัน ดูเส้นทางนะครับเส้นทางที่หลวงตาเดินเนี่ยดูเส้นทางที่กำลังพัฒนา เราได้ชมหลวงตาเดินกันวันนี้แล้วก็ น้ำตาจะไหลเลยครับดูเลยครับ เส้นทางที่เป็นกำลังก่อสร้างอยู่ ทั้งฝุ่นทั้ง แดดร้อน แต่ก็ประชาชนก็ไม่ย่อท้อนะครับดูนะครับ มารอกันตามเส้นทางที่กำลังก่อสร้างเนี่ยฝุ่นก็เยอะแดดก็ร้อน ซึ่งหลวงตาก็เลยมาจากโรงเรียนบ้านไขศรีก็ เข้ามาตามเส้นทางนี้ก็ดูครับดูเส้นทางนะครับฝุ่นทั้งฝุ่นทั้งอะไรครับ เดี๋ยวหลวงตาจะแวะไปเข้าตรงนี้นะครับ นี่ครับข้ามเข้าไปแล้วนะครับ ซึ่งทางกำลังก่อสร้างเลย รถวิ่งผ่านก็ฝุ่นเยอะ ซึ่งหลวงตาท่านก็ส่วนมากก็จะไปเส้นทางแบบอย่างเงี้ยเส้นทางที่กันดารที่ บ้านผู้คนน้อยๆหน่อย แต่เส้นทางนี้ก็เป็นเส้นทางที่ฟ้างนะขยายถนน ขึ้นอีกเลนหนึ่ง กำลังก่อสร้างอยู่ นี่นะครับหลวงตาข้ามไปนี่นะครับมีประชาชนมานั่งรอตามถนนที่ กำลังก่อสร้างนี่รถจอดเยอะเลยครับ เห็นรถบรรทุกก็วิ่งกันฝุ่นก็เยอะ หลวงตาบุญชื่นคืนนี้นะครับ พักจำวัดที่นี่นะครับ ที่ตำบลไคสีนะครับ บ้านอาฮงวัดอาฮงศิลาวาสนะครับ ในอำเภอบึงกาฬนะครับ ตำบลไคสี เนี่ยดูแล้วครับหลวงตาเดิน ลัดฝุ่นเข้าไปเลยครับ หลวงตาท่านจะดูเมตตาประชาชนที่มารอกราบไหว้นะหลวงตาท่านจะยิ้มแย้มใจเย็นมากเลยครับ นี่เดินลัด เข้าไปในวัดนะครับเดินลัดทางไม่ใช่เป็นทางถนนนะครับดูลัดเข้าไปเลยครับ มีประชาชนมานั่งรอกันเต็มเลย มองไปไกลๆนู้นก็จะมีรถจอด ทั่วๆเลยครับรถมาจากที่อื่นกันประชาบ้านมาจนทั่วๆมาทราบข่าวว่าหลวงตาจะมา จำวัดที่นี่ก็มารอกราบไหว้ซึ่งเย็นนี้ก็จะมีการสวดมนต์ หลวงตาสวดมนต์ก็ชาวบ้านก็จะมาฟัง การสวดมนต์กัน ซึ่งเช้าๆก็ พรุ่งนี้ก็คาดว่าประชาชนต้องเยอะแน่นะครับดูสิครับดูรถจอดทางที่มองไปไกลๆรถจอดเยอะเลยครับ ประชาชนมารอ ตอนเข้าวัดนะครับนี่ตอนเข้าวัด ประชาชนเพิ่งมาก็จะวิ่ง <laughs> มารอเข้าแถว ซึ่ง เย็นนี้ก็รอมีสวดมนต์แน่ที่วัดนี้นะครับแล้วตอนเช้าๆก็ มาทำบุญใส่บาตรกันได้นะครับ วัดอาฮง ศิลาวาสนะครับตำบลไคสีอำเภอ เมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬนะครับ ทราบข่าวว่าหลวงตาจะพัก ที่วัดนี้นะครับแต่วัดพักในส่วนที่เป็น เมรุนะครับ ในส่วนที่เป็นเมรุทางด้านข้างวัด ดูหลวงตาท่านนะนี่เดินระยะทางมาไกลเลยนะดูท่านเมตตามากจะเคาะทั้งศีรษะเคาะทั้งน้ำที่มาถวายครับ หลวงตาท่านจะเมตตากับประชาชนมากครับ นี่นะครับ ท่านจะช้าๆไม่รีบร้อน หลวงตาท่านเดินได้ก็วันหนึ่งก็ประมาณ20 กิโล ก็คอยติดตามกันไปเรื่อยๆครับว่า หลวงตาจะเดินไปที่ไหนนะครับจุดหมายอยู่ที่ไหนซึ่งหลวงตาท่านไม่ได้กำหนด เป้าหมายที่แน่ชัด แจ้งให้ประชาชนและลูกศิษย์ทราบเลยนะครับไม่ได้แจ้งนะครับ ก็เราก็คอยชมกันไป เป็นเรื่องที่ดีนะครับซึ่งหลวงตาไปที่ไหนก็จะมีประชาชนเยอะแยะเลย ที่เลื่อมใสในหลวงตาบุญชื่นแล้วก็ มา เลื่อมใสในพุทธศาสนาซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากเลยครับประชาชนตื่นตัวเป็นปรากฏการณ์ที่ น่าชื่นชมน่ายินดีมากครับ เราได้ชมแล้วก็สบายใจครับ มาเป็นครอบครัวทั้งเรือทั้งลูกพ่อแม่ลูก เนี่ยท่านหลวงตาท่านจะเมตตานะครับเจอคนท้องเนี่ยหลวงตาจะเอาน้ำเอานมของบำรุงให้นะชุดดำนะครับ สตรีท้องนะครับหลวงตาท่านจะเอานมให้นะ นมกล่องหลวงตาท่านจะให้แบบเนี้ยถ้าสตรี มีครรภ์หรือว่า ผู้สูงอายุ ท่านก็จะเอาเป็นของบำรุงให้คนที่ประชาชนถวายมาให้เนี่ยหลวงตาท่านจะไม่เก็บไว้ เป็นของบำรุงนี่ก็ส่วนมากก็จะให้เป็นผู้เฒ่าผู้แก่ หรือคนที่ไม่แข็งแรงหลวงตาจะให้เลยแล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะให้ไปตามวัดถวายไปตามวัดน้ำท่าก็ที่มีคนมาถวายก็ บริจาคให้ตามรายทางหมดนะครับศูนย์เด็กเล็ก อนามัยหรือว่าตามวัด ที่ต้องการหลวงตาท่านจะ บริจาคให้ทานไปหมดเลยครับ ประชาชนตื่นตัวมากเลยครับเดี๋ยวดูครับ ได้ชมแล้วก็ชื่นใจครับ หลวงตาท่านอายุ72แล้วนะครับท่านเป็นพระที่ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ผู้คนเลื่อมใส ซึ่งเมื่อครั้งที่แล้วที่เดิน78วัน เสร็จแล้วท่านก็มาพักเมื่อช่วงหนาวเนี่ยที่ บ้านเสาเล้านะครับในจังหวัดนครพนมซึ่งเป็นที่แบบที่พักท่านนะครับที่พักสงฆ์ของท่าน อยู่สัก ยังไม่นานเลยนะครับท่านก็ ออกจาริกธุดงค์ออกหลังทางหลังด้านหลัง ที่พักสงฆ์ท่านเลยลัดทุ่งออกไปครับไม่ให้ประชาชน ติดตามเลยนะครับ นำของติดตัวไปก็เป็นเพียง ของที่จำเป็น มีผ้ายางผืนนึงที่ปูนั่งแล้วปูจำวัดเนี่ย มีบาตร นะบาตรแล้วก็ของจำเป็นเนี่ยท่านก็จะสะพายไว้ตลอดเลยนะก็ไม่ได้หนักมากท่านเอาที่เอาจำเป็นจริงๆ ครับก็กดติดตามกันไว้นะครับ ช่องสม A 2 M นะครับฝากกดติดตามกันเราจะนำข่าวมาให้ทราบนะครับเราจะไม่เกาะติดอะไรมากนะครับ เพียงจะนำข่าวแล้วก็ขอบคุณสำนักข่าวมูลนิธิต่างๆที่ ได้เสนอข้อมูลมา แจ้งข้อมูลมาสอบถามไปก็ บางที่ก็ให้ความร่วมมือ ให้ข้อมูลมาขอบคุณมากนะครับเรามาเผยแพร่ศาสนาด้วยกันนะครับ ขอบคุณ แหล่งข่าวต่างๆสวัสดีนะครับ ไว้เช้าๆมาใส่บาตรกัน ขอบคุณครับ